ท่านที่ชื่นชอบพวกหมูดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลาบก้อยซอยจุหรือ ลาบลู่นะฮะ และรวมถึงสเต็กที่ กึ่งดิบกึ่งสุกนะครับ ท่านอาจจะได้รับพยาธิตืดหมูเข้าไปนะครับ Taenia solium คือในเนื้อเหล่านั้นอาจจะมีระยะตัวอ่อนของพยาธินะครับ กินเข้าไปมันก็จะไปย่อยอยู่ที่กระเพาะอาหารนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยตัวอ่อนก็จะคืบคลานไปอยู่ที่ ลำไส้เล็กนะฮะแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับก็ดูดแย่งอาหารเรา นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือการกินระยะไข่นะครับที่ปนเปื้อนจากผักมั่งน้ำมั่งอาหารมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งกินยาถ่ายพยาธิแล้วปล้องหรือไข่พยาธินี่ขับออกมาไม่หมด อาจจะ พัฒนาไปเป็นตัวอ่อนในร่างกายคนเราได้นะครับ อันนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลย เพราะว่าระยะตัวอ่อนนี้จะไชไปตาม อย่างเช่นสมองมั่งกล้ามเนื้อหัวใจหรือที่กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยดังภาพนี้นะครับเขาก็เรียกว่า cysticercosis ก็อันตรายพอสมควรนะครับ โรคนี้ส่วนมากผู้ป่วยเองก็จะมีอาการชักหรือ เสียชีวิตได้ครับ